สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ทุกๆท่านนะครับ ที่ ติดตามรับชม สังก่อนนะครับเนาะ สุภกรไลฟ์สไตล์นะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ผม สิมา ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเนาะกสิมาเฮ็ด อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ ถักเชือก เกี่ยวกับงานถักเชือกนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้คือเวลาเฮาไว้จังซี่ครับเฮาอย่าไว้ให้เกี่ยว ถักห่วงถักนู่นนี่นั่นนะครับเนี่ย เป็นการเกี่ยวประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นเส้นลวดนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปที่เฮ็ดเส้นลวดผมกสิมา สอนดัดอีก นะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ผู้หญิงก็เฮ็ดได้ นะครับ คลิปนี้ก็คืออีกแบบหนึ่งนะครับ ในรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ตัวที่ผมเคยบอกไปนะครับนี่เราไปซื้อใส่ก็ได้นะครับเนาะที่เป็นตะขอนะครับ ใส่ยัก6ตัวนะครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ ใส่6ตัวตัวใหญ่หนึ่งนะครับ ตัวใหญ่หนึ่งตัว แบบนี้ก็ ตัวน้อยนะครับเขาก็ไปซื้อ นะครับตัวนี้ เกี่ยวครับตะขอเกี่ยวเนี่ย อันนี้ก็ใส่ยัก5ตัวเป็น6ตัวครับ ที่ใกล้เคียงนะครับนี่อันนี้ผู้หญิงก็เฮ็ดได้นะครับเนาะนี่ประมาณนี้ครับ นะเดี๋ยวผมจะสิมาแล้วก็ อุปกรณ์อีกตัวหนึงนะครับ คือที่นั่นเขาจะใส่เป็นไม้ก็ได้ครับไม้อาจจะเป็นลำไม้ไผ่หรือเป็นหยังก็ได้เป็นท่อ แป๊บท่อ PVC นะครับก็ได้นะครับเนาะ นี่ผมเตรียมมาก็คือผมมีไม้นะครับ อันนี้เป็นไม้คูนนะครับ เป็นบ่ไม้คูนเป็นไม้อัน ไม้ขนุนนะครับ อันนี้สั่งก่อนกระเทียวมานะครับเลื่อยนะครับ กะกะเอา คืออันนี้เขาอย่ามาใส่ตั้งแต่เขาก็พกผ้าไปใส่มาใส่ได้เหมือนกันกับตัวนี้ครับ เหมือนกันกับตัวนี้ พกผ้าไปใส่ก็ได้ อันนี้ เขาบ่พกผ้าเขาก็ไปติดใส่โต๊ะใส่ตู้ใส่หยังไว้ก็ได้นะมาติดมัดยึดได้เลยนะครับ หรือบ่มัดยึดก็มีตู้เฮาบ่เสียดายตู้เฮาก็เอาตัวนี้เจาะเข้าไปเลยนะครับอ่ะ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้อง กับอุปกรณ์ DIY นะครับเนาะ ตะขอนะครับ นี่ก็ที่ตัดประมาณนี้นะครับประมาณจัก ง่ายๆครับ DIY แบบช่างบ้านๆนะครับนี่ เอาประมาณนี้ เลื่อยครับ เฮ็ดแบบ สดๆให้พี่น้องนะครับสิได้เข้าใจนะครับเนาะสิได้เห็นแบบจังซี่เลยนะครับ วิธีการ เฮ็ด ง่ายๆนะครับเนาะ เอาสิ่งที่ใกล้ตัวนะครับ สิ่งที่ใกล้ตัวออกมา เฮ็ดเลยนะครับ อุปกรณ์บางครั้งนะครับเนาะเรา บ่จำเป็นต้องซื้อ ครับ แต่เราหาอะไรก็ได้ที่ใกล้ตัวเราครับ มา คลิปวิดีโอผมบ่มีการตัดต่อนะครับ สดๆเลย บ่ได้ ยังบ่มีแฮงยังบ่ โอเคหักออกมาได้แล้ว นะครับ ก็สิเอาประมาณนี้ ใส่มีดหรือใส่หยังก็ได้ครับของผมจะเป็นการใส่ตะไบ หักมุมนะครับ เป็นแนวทางนะครับ งาน DIY นะพี่น้อง DIY เครื่องมือครับก่อนเฮาสิเตรียมการถักเชือกนะครับเนาะถัก สร้อยเชือกเทียนเหมือนที่สั่งก่อนใส่อยู่นี่นะครับ กับประมาณนี้นะครับ ผู้ใดอยากนั่นก็คือเอาประมาณคร่าวๆแค่นี้ครับแค่เหมาะสมนะครับ ประมาณ6นิ้วนะครับ6นิ้ว พอได้6นิ้วเสร็จปุ๊บนะครับ6นิ้วเสร็จเรากะตรงกลางนะครับ16เซน8บวก8เป็น16เราก็จิ้มตรงกลางไว้เลยนะครับ จิ้มไว้ปึ๊บ ตรงกลาง จิ้มไว้หูหนึ่งก่อนนะเพราะว่าหูนี้สิเป็นยึดตัวใหญ่นะครับเนาะสิแนะนำพี่น้องเฮ็ดนะครับผู้ใด ที่อยากแบบพกพาแล้วก็ง่ายครับบ่ต้องดัดลวดนะครับคลิปนี้แบบบ่ดัดลวดนะครับ1 1 1 2 3 4 เห็นบ่ เกี่ยวโอเคอันนี้6 2 2 4 6อันนี้6นะครับ นี่6จุดนะครับเนาะ6จุดบัดนี้เขาก็ เตรียมนะครับ เตรียมตัว เจาะก่อนครับพี่น้อง เจาะนี่ก็ใส่เข็มนะครับ ใส่เข็มหรือผู้ใดมีตะปูนะครับ ก็ใส่ตะปูได้นะครับแต่ว่าสังกรมีอุปกรณ์นะครับเลี่ยมพระอยู่แล้วนะ ก็จะต้องใส่ นี่ก็ได้ นี่ครับ เราเห็นกันชัดๆนะครับนี่สังกรกะ เจาะนะครับ เจาะนี่หูแรกนะครับเนาะฝั่งนี้ เจาะนะครับ หูแรกนะครับเนาะ หูแรกเขาจะขันตัวนี้นะครับ นี่ได้ โอเค หูแรก หูสองบัดนี้เขาพลิกกลับนะครับเจาะ นี่ครับเจาะไว้บน ง่ายๆนะครับเนาะการทำนี่ง่ายๆ เฮาต้องแปลงมันนี้เฮาดัดบ่ได้เฮาก็ต้องเอาอันไหนก็ได้ที่ใกล้เคียงนะครับเนาะมาเฮ็ดนะ พอใกล้เคียงเสร็จปุ๊บนี่พี่น้องขันเขาเลยนะครับ ใส่นี่ขันเลยเนาะ ขันเข้าไป บ่ต้องเอาแค่ยึดพออยู่ก็ได้บ่ต้องเอาจำมากนะครับนี่ขันไป หมุนนะครับ ภาษาสังกรลังเทื่อก็เอื้อนขัน หมุนไปนะครับ หมุนไป นี่ครับค่อยๆหมุนไปนี่จังซี่ครับก็ได้ละ นี่คือเพื่อไว้ครับมันหลายตัวเพื่อเฮามักกว้างมักสั้นคันบ่มักก็เอาส่ำนี้ก็ได้นะครับเนาะนี่ ส่ำนี้ก็ได้นะครับ คันมัก นี่ครับ5ตัว6ตัว5ตัวบ่พอสั่งก่อนเจาะ หูไป สั่งก่อนเจาะหูไป6หู เกินตัวหนึ่งเอา เกินบ่เป็นหยังครับ สีอื่นใส่ก็ได้นะครับนี่ เกินเขาก็ใส่สีอื่นนะครับนี่ที่มันเป็นตะขอใกล้เคียงครับ ขอให้เป็นใกล้เคียง นี่ครับคร่าวๆนะครับพี่น้อง ได้แล้วหนึ่งข้างนะครับ บัดนี้อันนี้ตะขอตัวนี้คือเป็นตัวดึงนะครับตัวเกี่ยวไปเกี่ยวใส่คล้องใส่นั่นก็ได้ หรือ ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่ ไปคล้องเฮาก็จับเจาะตัวนี้ครับซีใส่เข้าโต๊ะหรือเป็นขอบตู้เป็นหยังก็ได้นะครับเนาะ แต่อันนี้แบบพกพานะครับเนาะพกพาไปใส่ก็ได้ นี่ก็ขันนะครับ นี่ครับง่ายๆนะครับนี่ เกี่ยวตะขอก็สิคล้ายๆกันกับตัวนี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นลวดนะครับ ลวดดัดตัวนี้นะครับบางครั้งผู้หญิงนะครับ เพิ่นดัดบ่ได้นะครับดัดบ่ได้คอบ่แข็งนะครับ ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เอานะครับนี่ลักษณะจังซี่ นี่ก็เกี่ยวได้แล้วครับบัดทีนี้ บ่เกี่ยวก็เกี่ยวสอยนะครับเวลาถักเนาะ เราต้องก่อนจะทำนะครับเนาะเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับเนาะ มันก็จะเป็นตะขอประมาณนี้สิครับ ยามเกี่ยวสมมุติอันนี้เขาสิถัก ห่วงตัวนี้ห่วงแคปซูลตัวนี้เขาก็เกี่ยวสั้นๆเห็นบ่ครับ เห็นบ่เกี่ยวอยากได้ประมาณใด คันเขาสิถักตรงนี้นะครับ ใหญ่ที่มันกว้างเขาต้องการพื้นที่กว้างเขาก็เฮ็ด นะ เอาให้มันกว้าง นะครับแล้วก็ดึง ถักได้สบายแบบพกพา ได้ด้วยนะครับเนาะ โอเคนะครับเนาะ เพื่อนๆนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับเนาะก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับผู้ใดที่เริ่มต้น ที่อยากถักงานหรือหาอุปกรณ์นะครับเนาะซื้อเขามันก็แพงพี่น้องนี่ลงทุนกับว่าจักบาทนะครับ อันนี้ตัวนี้สั่งก่อนซื้อมาแพ็คหนึ่ง แพ็คหนึ่งรู้สึกจะ20กว่าบาทนะครับ ก็ได้แล้วเห็นปะ มันจะใส่อยู่2ชุดนะครับ2ตัว สามารถปรับเปลี่ยนใส่ได้เบิดทุกอย่างนะครับ คือตะขอ ถักนะครับตะขอเกี่ยวนะครับถักงาน นะครับสำหรับงานเงินงานไอ ถักเชือกนะครับเนาะ โอเคนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้นะครับเป็นแนวทางเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับเนาะเป็นแนวทางนะครับกะ ชอบ กะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดให้กำลังใจช่างกรนะครับเนาะ ฝากด้วยครับช่องสุภกร ไลฟ์สไตล์นะครับเนาะมา DIY อุปกรณ์ ถักเชือกเทียนกันนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ